ดึงลงมาทางเจ้าอีก
เจ้ เงาจังไหนนี่บ่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพังดวงดาวนะครับผมวันนี้พังดวงดาวเป็นตัวแทนของคุณแม่ลีลาวดีแอดลูกล็อกกี้นะครับผมส่งมอบชุดให้กับ
ทางนี่นานทางนี่
น้องพลายภูเงินนะครับผม มีแดดวะ ดึงไปไหนวะ
เดี๋ยวหามัดก่อน
อยากได้ชุดของเขาบ่ จะเอาผ้าเหลืองมัดให้
ไหน
เดี๋ยวจะเอาผ้าเหลืองจีวรพระมาใส่ให้
นี่เอาหมูนั่นดอกขาเหลือง
ให้ดู
อ๋อลูก
เนี่ย
มันไม่ถึงอย่างนั้น
จานทุกวับนี่ยังไหม
เฮ้ย
ครับ
ยังกลัวเท่าลูกเฮ้ย
จะไป วางไว้ก่อนนะมัน
ไปสูบยาอยู่ไหน
เดี๋ยวคนจะไปเอามาเทศ
กวับ
เอาสูบ
นี่ก็เป็นชุดตัวสวัสดีท่านทุกคนนะครับ
บอลเนี่ย
โอ้ยกำลังเปียเลยว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปกคอเดี๋ยวถือดีวะ
หมอลำซิงเนาะ ว่าหยัง
ฮะ
เขา
ห้องที่หูดิ
ลายหยังมังกรนี่
อันนี้ก็เป็นสร้อยคอ ใส่เลย
นะ
ตอนนี้แท้เหยียบหยาบๆ
เดี๋ยวจะไปเล่นลิเกเนาะ
ทองใหญ่โพดสัง
เฮ็ดนี่
บ่ใช่ใช่หรอกมันแต่มันใหญ่เนาะ
เออก็ธรรมดาแล้วเนาะ
นิสัยมันนี่โหดนิสัยมันนี่
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทั้ง8ท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
มันแต่มันใหญ่เด้อ
เออ
มันเนี่ยแต่แพ้เกียร์คนเดียวล่ะ
เป็นลายผ้าไหมลายมังกรนะครับผม
คือแพ้เกียร์ได้ มาแล้วมาบัววางคนเสียงดังเนาะ
มันบ่มักจังซั่น
แม่น
บ่ว่าแต่ผู้ใดดอกผู้ใดเสียงดัง
มาแล้วว่าโอ้ยคุ้มตีแล้วว่าสั่นสิเนาะ
เดี๋ยวสักครู่ตอนนี้ขอแต่งตัวก่อนนะครับแล้วค่อยไปเดิน
เอาใส่หมดเลยใส่บัวอีก
ใส่หัวใส่หมดเลยใส่ขาใส่แข้งมัน
เออเขาก็ใส่หมดแหละ
เดี๋ยวค่อยดู
ไปเขาเบิ่งแล้วมันบ่อยู่
เออใส่
อันนั้นข้างหลังก็สร้างมัน
เขา เฮ็ดมาให้แล้วก็ต้องใส่เขา
อู้ หน่อยว่าสิ
ยืดได้อยู่เขา
ขึ้นถึงสูงอีกหน่อยนึงให้มันวิดคอมันเออ
เออสำหรับละ
เดี๋ยวจนเวลานั้นมันก็ยืดไปเรื่อยแหละยืดไป
เดี๋ยวขามันก็ใหญ่ขึ้น <laughs> อ่ะกันเดี๋ยว
นั่นวัดที่เรียกว่าวัดเพื่อที่แรกบ่ข้างหลัง
เปิดนึง
ถ้าล้างขนามได้เบิด
จำ
ใส่ได้คือกันหมด
คนนี้
เป็นอย่างนี้มันใครอยู่ทัน
มันคือกัน
เอาพิมพ์
วัดเพื่อ
จานกรอบๆไหม
เย้
อันนี้ก็จะเป็นหัวนี่ให้จุ๊บนี่
เอามันถึงแดดแล้วมั้ง
นั่นวัดเพื่อ
เดี๋ยวค่อยไปย่างออกแดดคุณ นี่ก็เป็นหัวนะครับผม ลายมังกร สวยงามมากนะครับ
แล้วลูก
อันนี้เป็นงานของแม่ลีนะครับช่างตัดโดยแม่ลี
นั่นน่ะ
ทุกวันก็จะมีพวงมาลัย
อืม ลูกปัดลูกปัดบ่
คริสตัล
ลูกหยังคืออันนี้
ของเฮาอันนี้บ่มันหลุดเหมือนกัน
เป็นดอก
โอ้ยหมูแรงพอดีที่ข้างยาง
ลองสุดเลย
ต้องชุดแล้วหมูแรง
เอา แล้วปูนตัวไหนปูนตัวนี้
หนีผูอยู่พี่
เออ
เอา
ปาด
พอดีเนาะต้นนี้
ให้ ว่าอาไม้ไผ่เลยนะ
เอาขึ้นอีก
น้ำผักพอดีเนาะ
มันเป็นสูง
แต่โตตัดมาจากโคราชมันอยากหน่อยนะ
ก็ต้องนั่งทับมึงทึ่ง
โอ้โห เข้มยังมาเข้มมันก็ต้องซื้อได้ดิ
มันจะหัวตัวนี้มันบ่
มาไต่หู
เดี๋ยวจะให้น้องเดินโชว์ให้ดูนะครับตอนนี้ให้น้องแต่งตัวก่อนสวัสดีแม่ทั้ง 10ท่านนะครับ
นี่ก็เห็นแล้วจะลอง
ไปน้องแพง
เมนพูดคุยทักทายได้นะครับผม
คุณจะเอาไปใส่คุณแม่ข่อยพลาดแต่คุณแม่คุณมาสิแหง่มาหาแต่กล้วย
มัดเลย
ไปพุ่นเอา
ถอยมา
เดี๋ยวจะมองถอย
ไปพุ่น
เอาเลย นี่ เอาคือมึงมามัดดึง
มัดวะ
มัดไปเส้นมัดไปเส้นเอาตัวนี้สูง
ดึง
ผูมันยาวไปบอกกัน
เบียงมาจังซี่
ฮะ
มัดเอง
มัดขึ้นนี่ปะผู
โอ้ โอ้ยเจ้า
ปล่อยไว้สิ
ก็มาก่อนเนาะ
มันยาวเลย
เข้ม
สะ
เลี้ยงเจ้า
ดึงพากันผูกกับบน
นั่นแหละเสือกสร้างมันน้อย
เอาเดี๋ยวเจ้าปล่อยมาก่อน
มันไม่สร้างใหญ่เลย
พอดีขี้มาขี้มาเขา
ผ่านหูเลยเดี๋ยวเห็ดผ่านหูได้ดูมันไปยาว
พอดีเอาซ้ำนี่แหละ
เพราะว่าจะยากไปมากมันตกลง
ชุดแบบ สวยงามมากนะครับ
เดือดเงา
ไม่เสือก ยังไม่เสือกเลย คนบ่เคยมีสังอันนี้มาเนาะ
นี่แหละนี่แหละ
คนว่า
มันยาวไปจัน
เงาบ่
ยาวฮะ
เงาเดี๋ยวเงา
มันต้องอยู่เทิงหู
เด้อ
เงา
เอาขึ้นให้มันอยู่เทิงหูน่ะ เออ
อะไรจ้า
ให้มันอยู่เทิงหูนั่นละ
นี่บ่
เออ
นี่บ่
ประมาณนั้นละ มัดเลย
นี่ค่ายัง เราก็
ท่ายังไง
มันออกสอดดู
จอดลง
มันหัวหมอ
เส้น
หนักมันหมอ
เส้นทึ่งเส้นทึ่ง แต่สอดเป็นเส้นทึ่ง มันง่อยล้างมันเยอะกว่าพี่
เออนั่นละมัดเลย
ปุ๊บหน่อยนะ
เสือกแดงเก็บในบ่ได้นะจัน เสือกแดงนะ เอาเก็บไว้ข้างในมัดไว้ข้างในอย่างเทิงนะ
นี่นะ
อย่างนี้เสือกแดงฝั่งนี้มันหอยนะ มัดไหมวะ
มันออกนอก
นี่เสือกแดงนี่นะมัดเก็บข้างใน
นี่งามคือว่า อ๋อหาบัว
เออสับซอยจีเทิน
อ๋อ อ๋อ
พอดีป่ะหัวดึงขึ้นอีกหัวจัน เออหันละ
ดึงขึ้นแล้วมันมีบท เกาะไว้
ต้องมองเขานั่งทับเนาะ
ไม่ใช่เดือดคนนั่งทับกันเนาะ
เวลาคนเรากินดังทับ
ครับสวัสดีแม่ๆทั้ง11ท่านนะครับผม
ดีไปยัง
เว้ยเว้ยนาต้องหากล่องก็บ้าง
เว้ยหนาไปหากล่อง
นี่เดี๋ยวไป ได้วันได้ย่างเลยนะ
ไปคุณลูก
นี่งานมันแดดมันนี่พอดี
เฮ้ย
เดี๋ยวหยาไง
มันตรงๆเลยมันตะซุ่มมันบิดตา
ฮะ
หัวมันตรงๆ
ไอ้หัวมันตรงๆเลย
แดดดึงมาพี่ไหม สื่อสารไม่เว้ยเดี๋ยวไปหาสื่อสารงาน เอออย่างสี่คะแนน
ยังครับพี่
ตามเจ้าสิได้แห้งงานเพราะว่าเจ้านั่งรถเข็นพอดีเลยเจ้า เจ้าสิได้แห้งงานเพราะว่าเจ้านั่งรถเข็นเลย
เอามา
ยันอยู่กันเนี่ย
รถไฟฟ้าก็จะตุ้ย
ยัน
นั่งแห้งงาน
เนี่ยอยู่กัน
เออ
เนี่ยถ่ายคลิปอยู่ ถือไว้อย่างสี่ละ
ออกแดดพอดีเนาะ
นั่นนั่นกูไปคุณ สกัด
ทางไหนแดดมันงาม
นี่ทางนี้ละ
บอกนะ
แล้วก็มันต้องใส่แสงน้อยนึงหน่อย
อีคุณเหลือมอย่างนี้
เออให้มันก็สะท้อนครับแดด
นี่ฟังนี้งาม
คุณแม่ลีลาวดีนะเธอ
เออคืออยู่
ฟังนี้งาม
ตามสร้างใส่แห้งงานกับมาอันเลนขี่พอดีเลย
แม่แกมาอื่นดิ
ยางมาเลยข้างคุณเลย
ไหนมันมีแดดอยู่ไหน
นี่ให้เขายางมาเลยข้างพี่ดิ
เออ
มันบ่ย้อนแสง
เออผู้ไปตั้งลำมาได้ทั้งพุ่นเลยได้ทุ่ม
อันยางไม่ออกเลย
เออยังมาเป็นออกเลยพอดี
ยางกลับมา
ที่ถอยจุดกลางอ่ะอาซาดอเตะแต่ได้ไหม
ฮะ
เออคือ
เดี๋ยวอยู่นิ่งกัน
เดี๋ยวยืนนิ่งนิ่งนิ่ง
คือยังไม่ไหว
มาสูงสูง เอามาสูงสูง เออมาสูงสูง
อ๋อคือรอเถอะ
เราคือจะคล้องกันแล้ว
มาสูงสูงสูง
มันจะมาแห้งแล้วมั้ย
มันเป็นบนแนวหน้าแดงดอก
ผมอยากนึกมาแห้ง
มาสูงมา
นะ
สูง สูง
งามอยู่ สอบนึงเดี๋ยวเด้ออยู่จัน
มันโดนแสงตรงนั้นไหม
เออยางหนาตรง เออยางเลย
ลงมา สูงสูงนะลูกบนสูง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 มาสูงสูงสูงเจ็บขานี่
เดี๋ยวมา
จังขาหน่อยขาขวา
เออจังขาหน่อยสูงสูงเออสูง
เบาเบาเบา
ขอบคุณครับเลยสวัสดีครับขอบคุณครับพี่สวยหาคนไปจะฝึกอยู่
เออ
อืม
ไปจะฝึกอยู่ฮะขอบคุณครับเลยขอบคุณครับ มองหาไว้นี่
เดี๋ยวยืนนิ่งๆกันให้ยืนอยู่ซื่อเดี๋ยวถ่าย
เออ
ภาพนิ่งกัน
สูงบนสูง สูงบน เออ
เห็นบ่ชัดบ่
ชัดอยู่
สูง เนี่ยมาสูงบน รถ
ได้
สูง
วันนี้ออกกันเดี๋ยวถ่ายต่าง
เอา
เออ
ถ่ายภาพเดียวถ่ายภาพเดียวเอาคนออกบ่
เออคนออกกัน
เอายางมาห่างๆกันหน่อย
สูงมาสูงสูง
คุณแล่นไปเอากินน้ำพุ่มเลยเจ้าจะทุ่ม <laughs> บน
เอาเลยครับ
เอามาสูงมาสูง
มันแล่นมาหาแต่น้ำคนที่เคยได้กินของเขานี่
เอา
อ๋อรถ
สูงสูงมาสูง เดี๋ยวนะ
เออเอาเลยนะ
โอ้ง่ายของดี
สูงมาสูงสูงมาสูง
อืม
หอมกัน
เคยได้กินดี
ไม่เคยกินมา
อืม ยางตาม
เออ กลับมา
นี่เด้ทางเดินสามแยกนี่ดิงามบ่
แดดไม่ตรงมากเลย
ยังกลับมา
จักปีแล้วแต่สมฮะ
ที่
สีแล้ว
ที่วันที่สามมันนี่มันเกิดมัน มันบ่ใครอันนี้สร้างมันแม่นบ่ใครไม่มีบ่อ้วนว่าดอกคือสร้างมันสิ
มันเออ
ฮะ
แม่มันบ่ค่อยน้ำนมบ่ค่อยดีหรอวะ เป็นหุ่นมันนะ
มันพี่มันนี่กำลังมาอ้วนตัวนี้
จะเป็นอาสร้างที่เขาถวายวัดบ่ตะกี้ก็จะจอยเองพอไปถึงผลไม้ฤดูมันก็ขยายตัวมันเองเนาะ ยังปรับสภาพบ่ทันได้
ลงมาเฮ้ย เฮ้ย
มันยังกันเลย
ลงมาเจ๊ๆนะ
ดึงเออดึงอย่าให้มันฟูขึ้นน้อยๆนะเออสั่นเลยนั่น เออให้มันแน่ไปตับรองหัว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ให้มันแน่ไปกับรองหัวมันฟูๆจะมัน
เข้าไป
โคม เออคืออยู่เออชัดดีเลย เออให้มันแนบอยู่อย่างนั้นแหละ มันฟูๆแล้วเออมันเลี้ยวบ่งามมันแนบ เออคือ
อ่าอย่า
เออคืออยู่
นี่มั้ง
มาบ่สูงมันสูง สูงมันสูงมันเออสูงเออนี่สูงมัน เออเออเออ เออ
งามมั้งงามอยู่เลย
ดึงหน้าขึ้นอีก
เออ
สั้นไปไหมเขาว่า
ตัวก็อ่านคอมเมนต์นะเขาว่าไง
เออเฮาก็ลืมเหลียวอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีแม่ดีครับผม ดึงหน้าขึ้นอีกสั้นไปไหมพอดีครับผมพอดีอยู่นะ
มันก็สุดแล้วนะ ดึงหน้าขึ้นอีกหน่อย ได้จังหวะสวยพอดีเลยนั่นเนาะ
ดึงหน้าให้ครอบหัวนิดนึงครับ
เออด่าทึ่งอะไรมั้งนั่นบ่
เดี๋ยวดึงให้ครอบหัวเลย
จักแล้ว
ดึงขึ้นอีกนิดมันสุดแล้ว
เนี่ย
โอเค
เฮ้ยอันไหนก็เพลอะเนาะอันนี้ก็เศร้างามที่ไหนมันหมดเลี้ยมันหย่อเห็นบ่
ฮะ เดี๋ยว เออ
เออ
นี่ละ
ไหน คือแล้ว
เออสุดสมีละ
เออมันก็ได้มันก็เข้าล็อกพอดีเลยนั่นเนาะเขาเหลี่ยมคิวมันพอดีมันโค้งเขาพอดี
อืม
พยายามมาอีกรอบนึงไปหุ่นยางแล้วพี่
มาเดี๋ยวมา
มันถึกแดด
เราก็ส่องตามสั่งเลยไหมเห็นสั่งวันนั้น
เห็นนี่
หัวกัน
อ่านคอมเมนต์แน่
ไหน
พาหน้ามันย้อยตีไม่ย้อยครับไม่รีไม่ย้อย
มันหน่อยนะ
นี่ยัง
อยากฟังแดดตะซุ่มฟังให้มันถึกแดดแสงแดดมันจังสิงามมันเหลื่อมนี่
สูงมันสูงสูงสูงมาลงยาวไป ลงมา ยาวไปเลยครับสูงมันสูง
นางแบบเรา
ยาวเร็วแล้ว
นายแบบเนาะเออนายแบบ
เออ คือพอคือเมีย
นายแบบยางไว้นายแบบ
ก็ย่างเร็วพ่อย่างเร็วนี่ อ๋อ
นิ่งนิ่ง
มาลงฮะหยุด หยุด
ใส่ไปเดี๋ยวก็โตครับพอดีแหละชุด ได้หลายไปอีกอยู่ ชุดสนิทพอดี
โอ้มีปอกง่าบ่นี่
บอ เออ
ของงานมันจะหามันใส่เอามันถุงมืออันนี้ก็ของมือเนี่ย
มาเป็นมา
มาลงมา สูงมาสูงมาสูง สูงมาเถอะสูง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  สูง สูงไปสูง สูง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  สูงสูงสูง สูง มาพ่อมามัวสูงมาสูงยกสูง สูงไป สูง
อะไรก็ต้องได้ตัวหอนแล้วเนาะ <laughs> หอนเด็ดแล้วแต่เงินสะ ชัดป่ะ เออชัดอยู่ ช่วงจังหวะเดินขามันจังข้างหนึ่งพอดีดิ
ขามันนั่นขามันงอไปขานึง
ครับขา
ทับขาบ่ได้ เพราะมันกำลังแข็งขาอยู่
ชัดอยู่
อีกรอบนึงอีกรอบนึงพอเลย
อีกชุด
อีกรอบนึง
เอาเส้นขาวเลยนะเส้นขาวเนี่ยมันถึกแดดนี่นะ
ได้สองเที่ยวดิ
เทีย นี่แย่งเส้นขาวมาแต่พุ่นมันคือแสงแดดงามๆนั่น
ดีแล้วว่ามันถึงแดดหมดแล้ว
แม่นบ่
นะใกล้ๆนะครับไปอีก เดี๋ยวผมที่บอกว่า เอ๊ะพอแล้ว
อย่างเลยมาสูง ไปลงไปเงยไปเงยไปลงนี่ ไป มาสูงบนสูงมาสูงสูงมาสูงสูงมาสูง มาสูงมาสูงมา สูงสูง สูง สูงสูงมาสูง สูงสูงมาสูงมาสูง สูงมันยก สูงยกสูงสูง สูงมาสูงยกสูง สูงสูง สูง สูง
ไม่ต้องเอางวงลง
สูงสูงสูง
ไม่ต้องบนสูงเอางวงลงเลย งานธรรมดา
กินยาแล้วลงมาเฮ้ย
เขาบอกว่าวัดงาให้หน่อยนะเดี๋ยวทำปอกงาให้
มัดง่ายครับ
เดี๋ยวค่อยวัดแล้วก็ส่ง
ลงมามาพี่มา
เอาไปมา เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันทายคนหรือทายสางเนาะวันนี้มันทายอะไรแต่กูหา
แต่หลังยังต่ำสุดเนาะ
เออมันอยากแต่คนเคยกินเนาะ
มันคือกินยางนี่เลย
เดี๋ยว เอานิ่งๆเอานิ่งๆเออยุ่งสิละ
โอ้
มาต้องยกมือ
นิ่งๆ
เออ แดดส่องเขาพอดี
โอเค มาเป็นมามาเร็วมา โอเคเร็ว
โอ้ยนี่ เออ
ได้ยัง
เดี๋ยวอยู่ เอาหน้ามาทางนี้ ยืนซื้อยืน หันหน้ามาเลย ก้นออกกันก้นออกกัน
เอาลงฮะ เอา เอาลงฮะหยุดหยุด นิ่ง
อย่าทัดไปดึงเด้อ <laughs> มันทันได้ออกงานนั่นนะสิเจิมก่อนหมู่เด้
มาไปใส่ลูกมาเฮ้ย เห็นเหรอ ตัวนี้วัดนี้คน
ฮะ
ตัวนี้วัดอีกแล้ววัดนึง
ยัง
วัดกระกาอยู่ในห้องขามอยู่
มันรวมบ่
บ่มันพัดให้
นี่มันก็ยืด
สวัสดีครับ
แต่กินไปกินหลวงพ่อสามงานดอก
ไปเดคโตถ้าชุดสั้น ไว้สักพักส่งมาต่อความยาวครับไม่ดี วัดงาให้หน่อยนะเดี๋ยวทำปอกงาเล็กๆให้ครับ เชือกใต้ท้องผูก ดึงเป็นยาง ยืดจะไม่ได้รื่น อันนี้ใต้ท้องในผูกมั้ยมีเสือกใต้ท้องบ่
บ่มีบ่มี
เอ๊ะมันมีอยู่บ่ไม่ดีบ่มีอยู่
ฮะ
นี่เด้เสือกนี้บ่ได้ใส่เด้
ไหน
นี่เสือกมันนี่
นี่บ่
บ่นี่
โอ้เขามีผ้ายืดให้ตัวนี้
เขาเอามาไว้มัดท้องอันนี้
ลืมเบิ่ง
บ่นี่ไว้มัดท้องนะใต้ท้องเนื้อแต่เดี๋ยวเป็นหยัง
มีอยู่ครับ มีเป็น
นี่อยู่ฝั่งนี้มัน นี่อยู่นี่
โอ้ เฮ้ย
เขียนติดไปให้ไม่อ่านเหรออ่านอยู่ครับคุณแม่ผมอ่านอยู่แต่คนใส่ไม่รู้อ่านเนาะ <laughs> โอ้บักนัดเด้คนใส่เนาะบักนัดตัวเบิ่งเด้
ใส่หยัง ก็บ่ได้เบิ่งเด้สิว่าบ่ฮู้เนาะ
<laughs>
ไปก็บ่เคยใส่ชุดจังซี่เนาะ
แม่น
ใส่แต่จีวรพระเลยแหล้ว
เป็นหมด
บ่เลย
ตัวนี้ก็ได้ลองชุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี้ก็
ครับกราบขอบพระคุณครับคุณแม่ลีครับผมที่ได้ตัดชุดไว้ให้น้องคุณเงิน
อ่ะ ของเด้ อันนี้ นี่นะเดี๋ยวว่าไหม
อ๋อ
ครับเดี๋ยวให้พ่อควานกล่าวขอบคุณคุณแม่ก่อนนะครับผม
ครับกราบขอบพระคุณครับผมที่ได้นำชุดสวยๆมาให้น้องภูเงินครับผมน้องคุณก็มีอะไรก็ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญครับผมใกล้ถึงปีใหม่แล้วให้ อายุมั่นขวัญยืนครับผมอย่าเก็บอย่าไข้ให้ร่ำรวยครับผมครับสวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะครับผมที่เมตตาตัดชุดให้กับน้องช้างนะครับหลายๆเชือก ไว้ได้ใส่ออกงานกันนะครับผม นี่ชุดสวยงามมากๆเลย <laughs> เดี๋ยวแม่ลีว่าจังใด ทำให้ทุกอย่างจะได้ใส่ง่ายๆครับผมคุณแม่ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยที่รังก็มีชุดหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นของเชือกไหนยังไม่ได้แกะดูเลยนะ น่าจะเป็นรีซอร์หรือเปล่าไม่รู้
เอาตัวนั้น จะเมื่อ อู้
หรือว่าจะไปส่งต่อเลยหรือเปล่า
ขาคนเหรอ อู้ขาคนเหรอ
รีซอร์อ๋อของรีซอร์ใช่ไหมครับแม่
มาวัดวะ
ของรีซอร์ใช่หรือเปล่าเดี๋ยว ถ้าเสร็จจากอันนี้เดี๋ยวว่าจะไปส่งต่อเดี๋ยว ต้องไปดูเขาก่อนว่าเขาอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
เอ้ยนี่
เพราะว่าตอนนี้ก็แดดกำลังสวยอยู่
สายรัดสายวัดสายวัดออก
ใส่บัตรงาน
นั่นเดี๋ยวสายวัดงาวัด นะเดี๋ยววัดงาให้แม่ลีดูเลยครับผม วัดงาเลยครับ วัดงาหน่อย
มันง่ายสิ
ครับแม่น
ไม่ใช่ดิ
บอกวัด
วัดผม
บอกว่าวัดรอบกว้างไง
รอบกว้างนะเวลาได้สวมปอกงานนะ
ผู้ใดดัน
12
ให้ย่าลองให้
ตะหน่วยนะ ตะหน่วย
อืม
ตะหน่วย ไปไหน ไปไหน
12 12เอาตึกหน่อยดิหน่อย12
12ครับแม่ลี
12อีก
12
สำคัญบ่ซ้ายขวา
ใส่หัวซ้ำกันวะ
แม่น
เวลาใส่จริงๆขยับ ชุดมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับคุณแม่เท่ากันนะครับแม่ลีประมาณ12 เกิน 12อย่าง12เส้น
เท่ากัน เท่ากัน 12 เท่ากัน เมียน
12เส้น
12เส้นครับคุณแม่ บอกงาเท่ากันใช่ไหมเท่ากันครับผม
เท่ากันทั้งสองข้างครับ
เท่ากันอยู่
นี่
<laughs> สายโหด
โอเค
โอเคครับเดี๋ยว แดดหมดแล้ว เดี๋ยวดูของรีซอร์ก่อนนะครับ ถ้ามีแดดก็จะไปส่ง เลยถ้าไม่มีแดดก็เดี๋ยวค่อยส่งพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้วนะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ส่งชุดของพาย
ครับผม
ขอบคุณครับเลยขอบคุณครับขอบคุณเงินครับ
ภูเงิน
ภูเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ขอบคุณครับผม
ครับผม
แล้ว
ครับขอบพระคุณมากครับ
ไปก็จะไปส่งของรีสอร์ทต่อเดี๋ยว เขาอยู่บ้านบ่จันไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ
มันอยู่แค่นั้นแหละมันไปใส่ก็เอามันเอามัง
ช่างใช่ไหม
มัง
โอ้
เดี๋ยวไปดูรีสอร์ทอยู่บ้านหรือเปล่า
อันนี้ซ้อ เสียงดัง
นี่
ถ้ายังมีแดดอยู่เดี๋ยวเราก็ไปส่งชุดของรีสอร์ทต่อเลยนะครับผม
กระมังกระมัง
อยู่มันได้ก็ได้เสียง
สำหรับวันนี้ผมก็
ได้ยินเสียงเขาแค่นั้นละมังบ่ดังบ่
จะขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ของบ่คืออันของบ่คือ
นี่ก็ส่งชุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
บ่ดังเนาะเว้าได้หมดมือนะผู้รับผู้เมื่อยนำเขา
ไว้เจอกันใหม่
แต่น้อย บ่ใจน้อยคือมันสิใหญ่ปานนี้
ไลฟ์หน้านะครับไปแม่สวัสดีครับ
น้อยๆกระเด้งกระเด้ง คำบอกไว้ครับ
อืม เฮ้ยยาวดี